โรงเรียนแม่สะเรียง บริพัตรศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอน
ร่วมแสดงความยินดี และชื่นชมรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของเรา ชาวแม่เสรียง บริพัตรศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รางวัลสถานศึกษา โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอน ได้รับโล่รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โรงเรียนแม่สะเรียงบริพัตรศึกษา ได้รับการพิจารณาผลการคัดเลือกการจัดทำสื่อ หรือ โอ บี อี ซี Content Center ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในระดับดีมาก ประเภทผู้ขับเคลื่อนคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล สถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา
นายเอกรินทร์ พงเพชราภรณ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษา ได้รับโล่รางวัล รองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย งานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
รางวัลครูและบุคลากรทางการศึกษา
นางสาวสุพรรษาอินทพงศ์ ตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ ได้รับรางวัลครูขวัญสิทธิ์ จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่ หก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นายสุภกิจพึ่งบุญ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ครูดีในดวงใจครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอน
คณะครูได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันกิจกรรมแนวปฏิบัติที่ดีรายด้าน ในการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
นายสุภกิจพึ่งบุญ ได้รับรางวัลผลงานระดับดีเยี่ยม อันดับที่สอง ด้านที่ ห้า คุณธรรมจริยธรรม นายมานะทะเลทอง ได้รับรางวัลผลงานระดับดีเยี่ยมอันดับที่ สาม ด้านที่ หนึ่ง โภชนาการและสุขภาพอนามัย
นายอภิสิทธิ์เพ็ญจิต ได้รับรางวัลผลงานระดับดีเยี่ยม อันดับที่ สาม ด้านที่ สี่ การอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น
นายอดิศักดิ์ปู่ล่า ได้รับรางวัลผลงานระดับดีเยี่ยมอันดับที่ สี่ ด้านที่ หก การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นางสาวสศิวิมลทะเลทอง ได้รับรางวัลผลงานระดับดี อันดับที่ ห้า ด้านที่ สาม การส่งเสริมอาชีพ
นางสาวศศิการแสนจันทร์ ได้รับรางวัลผลงานระดับดีอันดับที่ ห้า ด้านที่ สอง การส่งเสริมคุณภาพการศึกษา
นางเฉิดฉันคงความซื่อ นางสาวยุพาปินตา นายนรากรวังสิงห์ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทครู ระดับดีเยี่ยม
นางสาวแพรวพันธ์โลกา และนายสิทธิชัยดวงแสง ได้รับการพิจารณาผลการคัดเลือก การจัดทำสื่อ โอ เบค Content Center ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในระดับดีมาก ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิตอล
รางวัลนักเรียน
นางสาวอชิรยาแพงไทยสงฆ์ได้รับรางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทาน ประถมศึกษาตอนต้น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนขนาดใหญ่ระดับประเทศ จากกระทรวงศึกษาธิการ
นางสาวพนิชารีณน่าน ผ่านการสอบคัดเลือก และได้รับทุนการศึกษา หนึ่งอำเภอ หนึ่งทุน All District One Scholarship โอ ดี โอ เอส เพื่อเข้าร่วมโครงการ โอ ดี โอ เอส Summer Camp สองพันยี่สิบห้า ณ University of Washington ประเทศสหรัฐอเมริกา
นางสาวกัญชกรกองแด้ว ในโอกาสได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การประกวดเขียนเรียงความภาษาไทย การประกวดแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียน ในการประชุมวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นายสุรเมธทัศน์วรวงศ์สิทธิ์ ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานคณะกรรมการ เครือข่ายเยาวชนสร้างสรรค์วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน
นายภูมิสินทรัพย์ ได้รับคัดเลือกให้เป็นคณะกรรมการเครือข่ายเยาวชนสร้างสรรค์วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน
นายธนวัฒน์ดวงเพชร สอบผ่านการคัดเลือกเข้าค่ายหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด โครงการโอลิมปิกวิชาการ สอวน สาขาชีววิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
นายรัชศาสตร์พันมาลี นายวิชยุทธ ฟั่นวีระ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย เนื่องในวันรพีประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาววรรษาชัยมโนกุล ได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนโครงการพระเมตตาสมเด็จย่า ทุนมัธยมปลายสายวิทย์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เด็กหญิงมัทุรดา ผ่อนเลอฤทธิ์ และนางสาวอวิกา มงคล วิไล เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ณ Cheshire College South and West เมืองเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ ภายใต้โครงการเยาวชน อี ซี อี แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม Education and Cultural Exchange อี ซี อี Thailand
น้องน้ำค้าง นางสาวอริสราศรีวัย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดร้องเพลงไทยอมตะร่วมสมัย ประเภทเพลงลูกกรุง โครงการเยาวชนสืบสานรักเพลงไทย โดยสำนักงานพระคลังข้างที่ ซีซั่นสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบพื้นที่ ภาคเหนือ
นางสาวดารารัตน์ สุขาวัน และนายสิทธินนท์การบุตร ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง โครงการแข่งขันการพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ระดับประเทศ Thailand English Speech Contest ที อี เอส ซี สองพันยี่สิบห้า ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงซามิยอ วงดนตรีสตริงสากลนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดวงดนตรีสตริง งานประเพณีปอยเหลิน สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปัญโยพัฒน์บูรสิทธิ์ และนายพีรวัตร หยกพูนสินทวี ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างเกมด้วย Scratch ม หนึ่งถึงสาม ในการแข่งขันงานมหกรรมวิชาการ กลุ่มโรงเรียนผู้นำ สี่สิบหก ไอ ซี ที และเครือข่าย สี่สิบหก ไอ ซี ที เทคโนโลยีล้ำสมัย ผู้นำปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ สู่นวัตกรรมแห่งอนาคต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนตราดตระการคุณ จังหวัดตราด
ทีมฟุตซอลโรงเรียนแม่เสรียง Boripat ศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการแข่งขันฟุตซอลอบจแม่ฮ่องสอนคัพ ครั้งที่ ยี่สิบ ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าแข่งขันในกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดแพร่
เด็กหญิงอัฐพิญญา อุลลา เด็กหญิงปุริมปรัตน์ พันกับ และเด็กหญิงจีรัชยา แสผลักกรัง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ โดยใช้แพลตฟอร์ม ศิราคอ ระดับจูเนียร์ในโครงการนักประดิษฐ์หุ่นยนต์รุ่นเยาว์ครั้งที่ สิบ
นางสาวจารุวรรณก่อดู ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการทุนการศึกษา เพื่อขยายโอกาส และพัฒนาประเทศ โอ ดี โอ เอส รุ่นที่ สาม
นายณัฐกรคำน้อย ได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนเตรียมทหาร โรงเรียนนายร้อยทจุลจอมเกล้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นางสาวดารารัตน์สุขาวัน นางสาวจุลาภรณ์พไทยพิทักษ์วงศ์ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นเยาวชนดีเด่นระดับจังหวัด เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน
เด็กหญิงกรปารณีอุปวงศิลป์ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันอ่านจับใจความสำคัญ
นางสาวฝนทิพย์บุษยาวัน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันรอบรู้วรรณคดี
นางสาวยานิสาราชคง นายพานุวัฒน์จันปง นางสาวรักษยาจันทิพย์ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันโต้วาที ญัตติ สื่อออนไลน์คือสาเหตุหลักของความขัดแย้งในสังคม
นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ความสัมพันธ์ไทยจีน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันรำพัดจีน งานปลายไชน่า ปีที่ สาม กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดแม่ฮ่องสอน